ทหารของเขมรยังลอบโจมตีเข้าใส่ประเทศไทยอย่างต่อเนื่องคืนนี้อย่าให้มีครั้งที่สามนะเพราะถ้าวันมีคืนนี้อีกมันก็ครั้งที่สามประกอบกับวันนี้ทางฝั่งของกัมพูชาเชิญทูตสิบสามประเทศรวมไปถึงสื่อมวลชนนะครับลงพื้นที่ตรวจสอบบริเวณแนวตรงกันข้ามกับช่องอานม้าที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ พูดได้เลยครับว่าการละครมาเต็มนะครับคำโกหกเดี๋ยววันนี้ยุคลชนข่าวจะสวนกลับทุกดอกเลยทีเดียวรวมไปถึงมีประธานสภาของกัมพูชาไปพูดที่กรุงเจนีวา ร้องไห้ออกมาเหมือนกับบุญราณีเมียของฮุนเซนเลยครับตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จไปบอกกับชาวโลกนะครับ ว่าประเทศไทยนั้นใช้สารเคมีในการโจมตีทหารและก็พลเรือนของชาวกัมพูชาโกหกปลิ้นป้อนกระล่อนต่อ คุณผู้ชมครับคือมันทุกอย่างจริงๆเราต้องตอบโต้แล้วก็สวนกลับไปให้หมดแล้วคุณผู้ชมรู้ไหมว่าวันนี้เนี่ยมีการติดต่อมาจากทางทหาร ของเขมรนะครับบอกว่าอยากจะเอาทหารของกัมพูชา แล้วก็พลเรือนมารักษาตัวในประเทศไทย คืออันนี้คือเข้าข่ายหน้าด้านหน้าทนแล้วนะครับ เพราะเขมรยิงโจมตีโรงพยาบาลของไทยจนได้รับความเสียหายยับเยิน และจะส่งคนมาขอรับการรักษาใครไม่อายยุคนเนี่ยขออายแทนได้ไหมคุณผู้ชมครับยังกล้าที่จะมาขอรักษาและอีกหนึ่งไฮไลท์ข่าวของวันนี้โอ้จริงมันมีหลายเรื่องนะครับเรื่องของนางมาลี คุณผู้ชมทราบไหมจากการตรวจสอบของยุคลชนข่าวเราพบว่าเธอใช้เวลาเข้ารับราชการหกปีขึ้นมาเป็นปลัดกระทรวงกลาโหมของประเทศนะครับหกปีเธอมีดีอะไรแล้วติดยศพลโทจนถูกจับตามองโดยบุญราณี เมียของฮุนเซนเป็นที่เรียบร้อย ว่าก็ว่านะครับในอดีตที่ผ่านมาเคยมีผู้หญิงสองคนเข้ามาเกี่ยวข้องกับฮุนเซนแล้วก็มีอันเป็นไปทั้งคู่หลังจากนี้รอติดตามนางมาลีคนนี้ ว่าจะมีชะตากรรมอย่างไรต่อไปนะครับอันนี้เป็นข่าวที่กำลังล่ำลือกันณขณะนี้ผมไปเร็วๆนะคุณผู้ชมครับ เมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมาเรายังพบว่าทางกัมพูชาเนี่ยนะครับยังลอบโจมตีประเทศไทยอย่างต่อเนื่องเรามีหลักฐานเป็นคลิปวิดีโอเป็นภาพถ่ายเป็นนาฬิกาตามเวลาตั้งแต่ช่วงกลางดึกจนถึงเช้ามืดนะครับหลักๆเนี่ยจะโจมตีที่ภูคานม้าภูมะเขือแล้วก็ผามออีแดงอ่านไม่ผิดนะครับคานม้าจะอยู่ศรีสะเกษอานม้าจะอยู่ที่อุบลราชธานีลักษณะจะใช้ระเบิดโดรนแล้วก็โจมตีด้วยปืนเล็กนะครับเราก็เลยตอบโต้กลับไปก่อนที่ในช่วงเช้า โฆษกกองทัพบกพลตรีวินไทยสุวารีก็ออกมาประกาศนะครับว่าการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงอย่างร้ายแรงนี่เป็นครั้งที่สองแล้วนะอย่าให้มีครั้งที่สาม หลังจากมีข้อตกลงมีผลบังคับใช้แล้วก็สะท้อนถึงพฤติกรรมที่ไม่เคารพต่อพันธกรณีระหว่างประเทศตลอดจนเป็นการบ่อนทำลายคลี่คลายสถานการณ์โดยสันติอีกทั้งยังกระทบต่อเสถียรภาพและความไว้วางใจที่ควรมีระหว่างทั้งสองประเทศนะครับเราจึงมีการตอบโต้ไปอย่างเหมาะสมสมควรแก่เหตุสองรอบแล้วนะกัมพูชาอย่าให้มีครั้งที่สามนะครับอ่ะอันนี้ผมคิดว่าคุณผู้ชมน่าจะได้ติดตามข่าวไปตั้งแต่ทั้งวันว่ากัมพูชามันละเมิดอย่างไรกันบ้างทีนี้ เรามาดูว่ากัมพูชาทำอะไรบ้างสิวันนี้เมื่อคืนนี้ไม่ต้องพูดถึงละมันลอบกัดโจมตีไม่เลิกครับคุณผู้ชมครับทีนี้มาดูครับว่าตอน สิบนาฬิกากัมพูชา เขาเขารุกเร็วนะครับรัฐบาลไทยเนี่ยช้ากว่ารัฐบาลกัมพูชาเพราะเขาเชิญคณะทูตและผู้ช่วยทูตทหารจาก สิบสาม ประเทศพร้อมกับนักข่าวต่างประเทศลงพื้นที่แล้วครับลงพื้นที่ไปที่อนุสาวรีย์ตาอมที่อ้างว่าสร้างขึ้นโดยการละเมิดบันทึกความเข้าใจหรือว่า เอ็ม โอ ยู ปี สี่สาม บริเวณจุดผ่อนปลนช่องอานม้ากัมพูชาจะเรียกว่าอานแซะโดยจากการตรวจสอบพบว่ามีซากปรักหักพังจากการสู้รบภายหลังการหยุดยิงนะครับอันนี้มีข่าวสองด้านข่าวด้านหนึ่งบอกว่าทหารเขมรเนี่ยปืนลั่นยิงไปโดนอนุสาวรีย์ของตนเองจนได้รับความเสียหายแต่เขมรก็ยืนยันว่าฝ่ายไทยเป็นผู้โจมตีเดี๋ยวผมจะแหกให้ฟังสำหรับสมาชิกที่เข้าร่วมในการสังเกตการณ์ในครั้งนี้มีทั้งสหรัฐจีนญี่ปุ่นรัสเซียเกาหลีออสเตรเลียรวมไปถึงประเทศสมาชิกอาเซียนได้แก่มาเลเซียอินโดนีเซียฟิลิปปินส์สิงคโปร์ลาวเวียดนามแล้วก็เมียนมานะครับพูดง่ายๆก็คือเข้าไปฟังคำโกหกของกัมพูชาเอางี้คุณผู้ชมจุดตรงนี้อยู่ตรงกันข้ามกับช่องอานม้าที่เขมรเรียกว่าช่องอานแซะ เป็นพื้นที่ที่กัมพูชาเข้ามาก่อตั้งชุมชนทหารนะ แล้วก็สร้างอนุสาวรีย์ขึ้นซึ่งละเมิดข้อตกลง เอ็ม โอ ยู สี่สาม มานาน แล้วทหารกัมพูชาก็ใช้เป็นสถานที่ตั้งก็คือเอาทหารเอาปืนใหญ่มาตั้งจุดนี้ครับ เพราะฉะนั้นถ้าทหารเขมรจะยิงปืนลั่นไปโดนอนุสาวรีย์เองก็เป็นไปได้ และถ้าทหารไทยจะยิงเพื่อตอบโต้กับทหารเขมรที่ตั้งปืนใหญ่อยู่ฐานที่นี้ก็เป็นไปได้ มันไม่เห็นมีอะไรผิดปกติเลยครับนะในเมื่อเป็นสถานการณ์การสู้รบเพราะตลอดระยะเวลา ห้าหก วันที่ผ่านมาเราเห็นแล้วว่าทหารกัมพูชาจะเข้าไปตั้งฐานอยู่ที่ในชุมชน อยู่ตามสถานที่ก่อสร้างต่างๆเพื่อที่จะใช้ของพวกนั้น เป็นเกราะกำบังให้กับตนเองนะ อันนี้ฟังไม่ขึ้นอันนี้เป็นคำโกหกนอกจากนั้น Fresh News สื่อของกัมพูชา ยัง ยังเปิดเผยข้อมูล ว่ากัมพูชาบอกกับทูตทั้ง สิบสาม ประเทศนะครับว่าทหารไทยเนี่ยจับกัมพูชาไป ยี่สิบ นาย จับที่ไหนเขาถูกควบคุมตัวในฐานะเฉลยศึก ถูกควบคุมตัวเขาปลดอาวุธแล้วก็นำตัวเข้ามาควบคุมเอาไว้ก่อนทางฝั่งของประเทศไทยเพราะทหารทั้งสิบแปดคนเนี่ยลุกล้ำเข้ามาในอธิปไตยของไทย แต่เราก็ดูแลทหารพวกนั้นตามอนุสัญญาเจนีวาครับเนี่ยทีมงานมีภาพมาขึ้นมาได้เลยนะครับเอาข้าวให้กินพาไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าดูแลเป็นอย่างดีทุกอย่าง นี่คุณผู้ชมเห็นหรือยัง โกหกคำโตไอ้สื่อเฟรชนิวเนี่ยนะครับเห็นมาตั้งนานและเชื่อถือไม่ได้พอๆกับนางมาลีอันนี้เราก็ต้องว่ากันให้ชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้น กัมพูชามีแต่เรื่องโกหกนะ เดี๋ยวจะแหกหนักกว่านี้โกหกมากกว่านี้อีกแต่ขออนุญาตไปดูตรงนี้ให้เคลียร์กันก่อนทีละประเด็นนะฮะคุณผู้ชมครับ เรื่องของ ทหารรับจ้าง ที่เมื่อวานนี้คุณนิติภูมิเอาภาพมาให้ดูใช่ไหมครับแล้วก็มี บี เอช คิว เป็นสัญลักษณ์ก็คือองครักษ์พิทักษ์ฮุนเซนนะหน้าตาไม่เหมือนกัมพูชาเลยคุณผู้ชมครับหล่อเหลากำยำหุ่นดีสูงกว่าชาวกัมพูชาทั่วไปสรุปก็เป็นชาวกัมพูชาจริงๆนะฮะไม่ใช่เป็นทหารรับจ้างรัสเซียเพราะวันนี้พลเอกณัฐพงษ์นาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมก็ออกมายืนยันแล้วนะครับแล้วก็มีภาพในโซเชียลมีเดียยืนยันด้วยถ้าทีมงานมีก็ขึ้นมาได้เลยนะครับก็คือเป็นนักวอลเลย์จริงครับนะ ไม่รู้ว่าเป็นลูกครึ่งหรือเปล่าเออไม่รู้คือมันก็ต้องมีบ้างคุณผู้ชมอย่างคนไทยเนี่ย คนหล่อๆคนสูงๆคนพิเศษกว่าประชากรทั่วไปมันก็มีนะเห็นไหมครับเขาเป็นนักวอลเลย์ครับพวกวอลเลย์เนี่ยเขาจะพวกวอลเลย์พวกบาสเนี่ยตัวเขาจะใหญ่เพราะเขาต้องใช้ร่างกายในการเล่นกีฬาเพื่อให้ได้เปรียบนะส่วนหน้าตาก็อาจจะพาเราพากอไปบ้างหรือเป็นลูกครึ่งลูกเสี้ยวนะครับนี่ชัดเจนนะ ไม่ใช่ทหารรับจ้างรัสเซียครับอันนี้ยืนยันให้เข้าใจกันก่อนจบไปอีกหนึ่งประเด็นทีนี้มาต่อกันที่ เรื่องของชาวกัมพูชาผมสงสารเขานะชาวกัมพูชาเนี่ยตายเป็นเบื่อ นะตายเป็นเบื่อจริงๆแต่รัฐบาลของกัมพูชาแม้ขนาดคนของตนเองเนี่ยนะครับ ยังไม่จริงใจกลบข่าวปิดข่าวบิดเบือนไม่ยอมเปิดเผยความจริงว่าประชากรของตนเองนั้นเสียชีวิตไปเท่าไหร่ เพราะที่ผ่านมาถ้าติดตามข่าวสารจากนางมาลีโฆษกกัมพูชา บอกคำเดียวว่าเสียชีวิตแค่สิบสามเป็นทหารห้านายแล้วก็พลเรือนแปดรายจนล่าสุดมีคลิปนี้ออกมาในโซเชียลมีเดียนะครับอันนี้ที่วัดเดียวนะ นับดูเนี่ยหลายสิบโลงนะครับ อันนี้ไม่ยืนยันนะว่าเป็นวัดไหนอะไรยังไงแต่เนื่องมาจากมันเกิดความ คลุมเครือไม่ชัดเจนปิดบังอำพรางโกหกข้อมูลครับ ก็เลยมีชาวเน็ตกัมพูชาเผยแพร่คลิปนี้ออกมา คุณผู้ชมดูสิครับอันนี้แค่วัดเดียวนะ วันก่อนไทยส่งศพห่อผ้าขาวไปสิบสองศพก็เกินกว่าที่นางมาลีว่าเอาไว้แล้วคุณผู้ชม แล้ววันนี้เพจดราม่าแอดดิกเนี่ยเขาเอาคลิปการแสดงแสนยานุภาพของระเบิดขนาด สองพัน ปอนด์ ที่เราใช้ เอฟ สิบหก เนี่ยนะครับถล่มอันนี้เป็นภาพสาธิตนะให้คุณผู้ชมดู เวลา เอฟ สิบหก เขาถล่มเนี่ยเขาไม่ได้ให้เราดูทั้งหมดคุณผู้ชมคิดเอาเองแล้วกันว่า เอฟ สิบหก ทิ้งไข่แบบนี้ไปทีละลูกสองลูกเม็ดสองเม็ดเนี่ย ระเบิดทีกินรัศมีเนี่ยนะครับ โอ้โหห้าสิบเมตรถึงร้อยเมตรอ่ะ คุณผู้ชมอาคารบ้านเรือนสถานที่พังเละเทะไปหมดนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่เราโจมตีเฉพาะพื้นที่ทางการทหารนะครับมันจะเป็นไปได้ยังไงที่นางมาลีบอกว่าทหารกัมพูชาตายแค่ห้าคนแค่เราห่อศพส่งคืนไปมันก็สิบสองคนแล้ว รวมไปถึงโลงศพเมื่อสักครู่มันเลยเกิดภาพนี้ออกมาไงนี่ผมนำเสนอผมทวงถามความเป็นคนให้กับคนกัมพูชานะครับ เพราะเพจ Facebook อาเซียนมองไทยเขาเปิดเผยข้อความตอนนี้โกลาหลอย่างหนักครับ ที่ประเทศกัมพูชามีการประกาศตามหาทหารหาย ในโลกโซเชียลมีเดียพร้อมกับขึ้นภาพโดยที่ไม่ต้องเบลอหน้าเป็นที่น่าเศร้าอดสูอเนจอนาถใจเหลือเกินครับ ครอบครัวตามหาลูกหลานของตนเอง ว่าไปสู้รบกับไทยเนี่ยผ่านมาแล้วตั้งเป็นสัปดาห์เขาหายไปอยู่ไหน ทำไมไม่มีใครติดต่อกลับมากองทัพทำไมไม่แจ้ง เป็นตายร้ายดีอย่างไร นอกจากนั้นยังมีอินฟลูเขมรยังคงประกาศตามหาตัวทหารเขมรที่ไม่รู้ชะตากรรมนับร้อยอย่างสิ้นหวังไม่มีใครรู้ว่าชะตากรรมคนพวกนี้เป็นอย่างไรเนื่องจากรัฐบาลของฮุนเซนฮุนมาเน็ตปกปิดยอดผู้เสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บมาโดยตลอดครับ เห็นหรือยัง ชาวกัมพูชาถ้าเขารักและถ้าเขาเป็นห่วงคุณจริงเขาจะปกปิดข้อมูลพวกนี้ไปทำไมครับ ไม่แต่เพียงเท่านั้นความหน้าด้านหน้าทนเนี่ยขออนุญาตพูดตรงๆนะฮะ มีรายงานมาจากเว็บไซต์แคมโบเดีย เป็นสื่อของกัมพูชานะครับ อ้างอิงคำให้สัมภาษณ์จากผู้บัญชาการกองทัพภาคที่สี่ของกัมพูชา มาขอร้องทหารไทยครับ บอกทหารไทยได้โปรด รับทหารกัมพูชาแล้วก็พลเรือน ซึ่งตอนนี้ได้รับบาดเจ็บแล้วก็ทนไม่ไหวแล้วเนี่ยนะครับ ไปรักษาตัวด้วย นี่ คุณผู้ชมครับ มีการเผยแพร่ข้อมูลออกมาผ่านทางเว็บไซต์สื่อของกัมพูชานะครับ แต่แม่ทัพภาคที่สองของเราได้ปฏิเสธโดยให้เหตุผลว่าเราไม่มีอำนาจพูดก็พูดนะครับเราเห็นโรงพยาบาลของเรานะคุณผู้ชม โดนยิงถล่มได้รับความเสียหายไปเนี่ยนะครับกว่าสอกว่ายี่สิบโรงพยาบาล แล้วจะมาขอกันให้มารักษาตัวทหารเขมรพลเรือนเนี่ยนะมันจะมนุษยธรรมไปถึงไหนครับเนี่ยประเทศเนี้ยโดนกัมพูชาเล่นสกปรกครั้งแล้วครั้งเล่า นี่นอนอยู่บนเตียงคุณผู้ชมดูเพจ Military Force สื่อของไทยหลายเจ้าเขาก็เอามานำเสนอ นี่ฮะ คือต้องใช้คำว่าอันนี้คือหน้าด้านนะครับ นะ ภาพนี้ทหารกัมพูชานอนอยู่ที่โรงพยาบาลจังหวัดอุดรมีชัยหลังได้รับบาดเจ็บระหว่างการสู้รบเมื่อตอนบ่ายของวันที่ ยี่สิบแปด นะครับ หรือทหารบางท่านนะครับที่แตกยับพ่ายแพ้บริเวณปราสาทตาควาย นั่นก็คือหน่วยปฏิบัติการพิเศษ เก้าหนึ่งหนึ่ง หน่วยจู่โจมที่ หก ของกัมพูชาที่ผ่านมาได้รับการขนานนามว่าเป็นหน่วยรบพิเศษที่โหดเหี้ยมเป็นอันดับต้นๆของกัมพูชา ตอนนี้นะครับ ไม่โหดแล้วครับถอดเครื่องแบบวิ่งหนีแตกทัพกลับเข้าฝั่งกัมพูชาเพราะสู้ทหารไทยไม่ได้ก็ไม่รู้นะฮะว่าเป็นตายร้ายดีกันอย่างไร ตัดสลับไปดูที่ยุโรปครับสมเด็จอีกแล้วสมเด็จมีกี่คนครับเนี่ยที่ประเทศกัมพูชาสมเด็จมหารัฐสภาอธิการบดีดีชีอะไรเนี่ย เรียกยากเหลือเกินชื่อว่าควรโชดารีเป็นประธานสภากัมพูชา
To
ไปพูดในการประชุมสหภาพรัฐสภาที่กรุงเจนีวาประเทศสวิตเซอร์แลนด์
addressing emerging global issues and challenges and the way forward.
ร้องไห้ครับร้องไห้เหมือน บุญลานีเมียฮุนเซนเลยคุณผู้ชม
Women peace, the weakening of the global governance,
แล้วบอกว่าประเทศไทยเนี่ย
disregard for international law,
ใช้อาวุธ สารเคมี
threaten peace
สังหารพลเรือน
and stability
ชาวกัมพูชาผู้บริสุทธิ์เสียชีวิตเป็นจำนวนมากโกหก
worldwide. We must stand firm
โกหกหน้าไม่อาย
defending international law,
นะครับ
the U N Charter,
ไปก๊อปรูปเอาเครื่องบินดับไฟป่าที่สหรัฐอเมริกาโปรยสารหน่วง
and multilateral system that form the foundation of world
ไฟสีแดงๆ
peace.
โกหก
Women leaders
แชร์ออกไปคุณผู้ชม
everywhere
โกหก กล่าวหาว่าไทยใช้สารเคมีอีก
must stand
แล้ว
up to protect the rule-based international system,
ทั้งๆที่ไปก๊อปภาพมาจาก Google จากสำนักข่าวรอยเตอร์
particularly the respect
จะสกจะใช้วิธีการสกปรกเนี่ย
of U N
ไปถึงขนาดไหน
In this regard, we call upon
เท่านั้นยังไม่พอกัมพูชาบอกว่าที่ไทยโหม
Thai military
ข่าว
and its aggression
เรื่องเซเว่นอีเลฟเว่นโดนยิงถล่มที่ปั๊มน้ำมัน
against Cambodia, which violates
ฝ่ายกัมพูชาเนี่ยนะ ครับคุณผู้ชม
the U N Charter
บอกว่า
by undermining
ไทยระเบิดปั๊มน้ำมันของตนเอง เพื่อใส่ร้าย และหาข้ออ้างในการโจมตีกัมพูชาคุณผู้ชม มันบอกว่าไทยระเบิดปั๊มน้ำมันของตนเองมันบอกว่าไทยใช้สารเคมีเป็นแก๊สพิษ ทำไมโกหกหน้าด้านๆแบบนี้ โอ้นี่ขนาดมีภาพหลักฐานชัดเจนขนาดนี้ ล่าสุดคุณผู้ชมวันนี้ครับเราไปได้ภาพกล้องหน้ารถจากประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ซึ่งขับผ่านไปผ่านมาในวันนั้น เห็นอย่างชัดเจนครับว่าจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ของเขมร ยิงพุ่งตกลงมาที่กลางเซเว่นอีเลฟเว่นเนี่ยคุณผู้ชมดูคลิปนี้ชัดเจนเลยครับหลักฐานชัดเจนมันบอกว่าเราระเบิดร้านเซเว่นของตนเองคุณผู้ชมอ่ะดูคลิปครับ นี่คุณผู้ชมครับเท่านั้นยังไม่พอมีนักข่าวไปเจอคุณกมลรัตน์ซึ่งเป็นเจ้าของปั๊ม ยืนยันนะครับว่าตอนนี้มีหลักฐานทั้งคลิปกล้องวงจรปิดสิบหกตัวกัมพูชาพูดมาได้อย่างไรว่า ประเทศไทยระเบิดปั๊มน้ำมันของตนเองเธอยืนยันนะครับว่าความจริงก็คือความจริงว่าเราถูกจรวดของกัมพูชายิงใส่จนเสียหายแล้วก็มีคนเสียชีวิตคุณผู้ชมเห็นหรือยังเห็นหรือยัง ว่าด้วยเรื่องหลักฐานแบบนี้อ่ะทีมงานตัดไปที่สิบสามทูตหน่อยสิบสามทูตที่ไปเยี่ยมที่ ไอช่องอะไรเนี่ยช่องอานแตะอานเตอร์อะไรของกัมพูชาเนี่ยนะครับ คุณผู้ชมผมบอกได้เลยนะกัมพูชามีหลักฐานแค่นี้แหละครับที่จะฟ้องชาวโลก นะ อันนี้มันเป็นพื้นที่อยู่ตรงข้ามช่องอานม้าทหารกัมพูชาละเมิด เอ็ม โอ ยู แล้วละเมิดมาหลายปีก็มาเอาครอบครัวทหารมาอยู่ด้วยกันแล้วก็สร้างอนุสาวรีย์ขึ้นมาใหม่สร้างมาใหม่เลย สร้างขึ้นมาใหม่ เอาก็คุณมาตั้งฐานสู้รบอยู่ตรงนี้มันก็ต้องเสียหายกันบ้างสิเพราะคุณมาตั้งฐานทหารตรงนี้ เนี่ยโกหกได้แค่นี้เหรอ กัมพูชา โกหกได้แค่นี้เหรอ ไอ้หลักฐานอนุสาวรีย์ที่พังเนี่ยอาทิตย์นั้นตัดสลับมาที่เซเว่น มันเทียบกันไม่ได้เลยครับ เซเว่นไม่ได้อยู่ในพื้นที่การสู้รบเว้ย แต่ไอ้ช่องที่คุณพาไอ้ทูตสิบสามคนไปดูเนี่ยมันอยู่ในพื้นที่การสู้รบ แต่แต่โรงพยาบาลไทยยี่สิบแห่งหมู่บ้านปั๊มน้ำมัน แล้วก็อีกหลายสถานที่ไม่ได้อยู่ในสถานที่การสู้รบกัมพูชาโกหกได้แค่นี้เหรอ หลักฐานยังสู้ไทยไม่ได้แม้แต่นิดเดียวเห็นหรือยังคุณผู้ชมครับ ปิดท้ายยุคลชนข่าวในวันนี้ไปดูการจับตามองเป็นกรณีพิเศษสำหรับพลโทหญิงมารีโสเจียตา อายุ สี่สิบสอง ปีตอนนี้มีรายงานข่าวลือสะพัดบอกว่าเมียฮุนเซน ก็คือบุญราณีเนี่ยจับตามองอย่างใกล้ชิดด้วยเหตุผลบางประการซึ่งผมก็ไม่รู้จริงๆนะฮะว่าเขาดูมาลีด้วยเหตุผลอะไร เพราะจากการตรวจสอบเนี่ยมาลีเริ่มรับราชการในปี สี่เก้า ที่กระทรวงกิจการสตรีแล้วก็เป็นข้าราชการพลเรือน พูดง่ายๆก็คือปีนี้ สี่สิบสอง ย้อนหลังกลับไป ยี่สิบ ปีตอนนั้นอายุ ยี่สิบสอง ปีมาลี ยี่สิบสอง ปีไม่แน่ใจว่าเคยเป็นสาวเกิร์ลกรุ๊ปก๊อปปี้เกาหลีมาหรือเปล่าถามมาเป็นเดือนแล้วก็ยังไม่ตอบเลยว่าใช่คนคนนั้นหรือไม่ หลังจากนั้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาลีได้รับการแต่งตั้งเป็นปลัดกระทรวงกลาโหมครับ มาลีใช้เวลาแค่เจ็ดปีเป็นปลัดกระทรวงกลาโหมบ้าไปแล้วคุณผู้ชมครับมันเป็นไปได้อย่างไรข้าราชการทั่วโลกกว่าจะขึ้นมาเป็นตำแหน่งที่สูงสุดในองค์กรราชการเนี่ยนะครับต้องใช้เวลาเป็นอย่างน้อยก็ยี่สิบปี นะครับ ยี่สิบ สามสิบปีซะด้วยซ้ำไปเกือบเกษียณนะถึงถึงปลัดแต่มาลีใช้เวลาแค่ หกเจ็ด ปีเท่านั้น และหลังจากนั้นอีกประมาณสิบปีก็คือปีหกหก มาลีได้รับพระราชทานยศเป็นพลโทจากกษัตริย์กัมพูชาแล้วก็ประดับยศโดยสมเด็จพิชัยเสนาเตียบัน ปัจจุบันเธอดำรงตำแหน่งเป็นรองเลขาธิการแห่งรัฐและโฆษกกระทรวงกลาโหมของกัมพูชาครับแต่รายงานข่าวอีกด้านหนึ่งบอกว่าเธอมีผัวแล้วนะ ก็ไม่แน่หรอกคนเรามีผัวแล้วมันก็มีหลายคนหรือยังไงคุณผู้ชมครับใครจะไปรู้ พลโทมาลีตอนนี้เธอไม่โสดละเพราะเธอสมรสกับนายก้องฟก อดีตปลัดกระทรวงการต่างประเทศก็เลยด้วยด้วยความที่เธอโดดเด่นขึ้นมา แล้วขึ้นมามีตำแหน่งไวก็เลยถูกจับตามอง ว่า เธอเป็นใครโดยบุญราณี ยิ่งกว่าสตรีหมายเลขหนึ่งของประเทศอีกนะเว้ยเพราะว่าสตรีหมายเลขหนึ่งของประเทศเนี่ยก็คือเมียฮุนมาเน็ต และเมียฮุนมาเน็ตก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ปล่อย fake news เรื่องไทยใช้สารพิษโจมตีประเทศกัมพูชา พวกนี้โกหกตลบตะแลง แล้วก็ปล่อยข้อมูลเท็จโจมตีประเทศไทยมาอย่างต่อเนื่อง ยุคลชนข่าวก็เลยต้องจับโกหก แล้วก็นำเสนอข้อมูลข่าวสารเป็นพิเศษใส่ไข่กันสักหน่อยเพราะยอมไม่ได้ล่ะครับไม่งั้นประเทศไทยของเราเสียหายคนพวกนี้ใช้วิธีการสกปรกการตอบโต้ก็ต้องถึงลูกถึงคนแบบนี้แหละครับมันถึงจะเอาอยู่